ทะเบียนรถมาส่งปูกับทะเบียนบ้าน
เบิงเบิงถ้าเลขบ้าน243/85อันนี้ทะเบียนว่าทรงปูเด้นี่
งานมันคือยิ่ง
นี่บนเด้อบนเด้อนี่บนเด้อ บนมาซัน รอเลยค่ะรัฐบาลไทย3ตัวตรงค่ะ
จ้า
เดี๋ยวสิให้เบิงเดี๋ยวสิให้เบิง ไผพอเบิงเลขแป้งแล้วเดี๋ยวจะให้ดูเลขแป้งจะบอกปูถือไว้ <laughs> นิวปูถือไว้นะ เลื่อนเศรษฐีอุ้ยมือแรกบอกกับพี่วันว่าสันเนาะ
โอ้โอ้โอ้
บอกกันว่าอีหยังก็เฮา พี่วันเลขออกบุสุรอบอีหลีมื้อนั้นมุรุ่นเลขมวนค่ะ
ทรงผม ขัดใจอีหลีเนาะทรงผมเนี่ยตันบ่ท่วงเด้
เนตัน
อันนี้พี่วันจับนะ
เอา นี่คือเป็นแนวนี้มันวะหมูมันตัดผมใหม่ๆ
เดี๋ยวให้ดู วันนี้เราต้องแตก3ตัว แป้งนี่บ่เคยผิดหวังบ่ได้ท่าหนาซื่อๆเด้อ รุ่นเลขได้นำนี่ค่ะเลขนี้ค่ะ เพิ่งผ่านพิธีแล้วเด้นี่ ปูนี่อุ๊ยคือติดไปราคามานำคนก็ถือเลขกันเนาะแนวนี้
ห่วยหาว่าบุญบาป ออกอีหลีอีกล่ะ
อุ๊ยอีหลีเด้อนี่ อีหลีอีหลี ปาดลองงามอีหลีบ่มีหม้องติ
สวยเราสวยมาก คือแบบมีคนมาจับหลายคนนะแต่ว่าบ่ได้เอาแล้วพ่อจะไปเอาอีกองค์หนึ่งอะ เศียรหัก
บ่
เมื่อคืนน่ะมีคนลุกไปเอาอีกองค์นึงมาขึ้นรถให้เน็ตอะเศียรหักองค์นี้อยู่หน้าร้านเลย ที่ดึงสายสิญจน์ตรงที่กับเราเลยอะ
อืม
ได้องค์นี้มาที่อยากจะเอาองค์นั้นให้เศียรหัก
แสดงว่าเราอยากมาอยู่กับเนตบ่จัก คนที่เราเบิ่งให้เนตหั่นเราบอกว่าจังได๋ก็เก่าเสียนเสียนหนึ่งเนตเอามาก็หักเอามาสองรอบนี่ก็หัก
เก่าเศียรนี่สูงมาก แต่สวย
อืม
ถ้าพ่นน้ำออกนี่สวยมากเลยนะ
เจ้าของนั่นย้านบารมีแบบกลัวบารมีตัวเองไม่ถึงทีนี้ก็เลยว่าเออเอาถ้าเกิดว่าสิได้ก็ให้ได้โลดเด้อปู่คุยกันกับพี่วันปรับได้เลย เอา ว่าแค่นั้นล่ะ
คนบูชาอีหลีบ่ถามหลาย
อืม
ส่วนมากคนบูชาพญานาคอีหลีบ่ต่อราคาเดะแพงปานใดก็บ่ต่อ
เอาไปจะไปกาดตัวของสิ่งศักดิ์สิทธิ์
เอาอีหลีบ่แต่ว่าบางคนมาแบบลดได้บ่ลดได้บ่เราบ่ปล่อยก็เลยบ่ได้ไปนำเขาจั่งซี้นะมันก็เลยตกมาฮอดเรา
อืม บ่เคยเด้อถ้าบอกราคาจะไปบ่เคยต่อราคาอีหยังแนวนี้นะคันได้คันแม่นของเจ้าของก็คือ
ไอ้โดนมื้อนั้นได้ถ่ายรูปคู่ไป
เอาเลย
เฮ้ยใจ
เฮ็ดบ่ใหม่เบิ่งบ่จากของพี่วันก็เดี๋ยวพี่วันเฮ็ดเท่าใดบ่นะ
กูสร้างอัน
ว้ายบ่หนาลานบ่
ก็บ่เอาใหญ่ปานนั้นแล้วเนาะ
หลายแสนอยู่
แสนพุ่นบ่หั่น
ห้วยโมเสสเนาะ แผ่นละ350พุ่นน่ะบ่ได้ใส่กระเบื้องเด้
สิใส่แบบนั้นล่ะแล้วจังเย็น
เน้นนอนยัง
จังว่า
อย่าตื่นแล้ว
ว่าสั่งก็ไปเบิ่งเอา
อุ้ยลองงามอีหลีเด้อพี่น้องเอ้ย
สาธุ ก็แม่นตั้งขึ้นหน้าบ้าน
ข่อยนี่ย้านคักเด้อข่อยบ่เคยคิดว่าสิบูชาสีเขียวปานนี้
จังว่า ใหญ่
งามอีหลี
อืมน่ากลัว
มาสามตัวตรงตรงมาแล้วล่ะงวดนี่รัฐบาลไทย
เก่าเสียหน่ะ
สาธุขอบุญบารมีปู่ให้ลูกหลานโชคดีเด้อจ้าสาธุค่ะ
ถ้าเอาบอน่ะในบอถึงเขาเจ้าเฮ็ดเกี่ยวกบใหญ่ๆน่ะ
ไม่ได้
ขอได้ก็มาไหว้เด้ออยู่บ้านข่อยเด้อ
เออแล้วบ่มีไผมาเฮ็ดบอให้เราได้เลยไปซื้อเอา บอกลมๆใหญ่ๆเลย
เฮาบ่เฮ็ดกันเองโลด รีโนเวทใหม่
โอ้ยอย่าว่าสิเฮ็ดง่ายเด้อ
คนบุญบ่ฮอดเฮ็ดอ่างแล้วหัวเฮ็ดแล้วแตกเฮ็ดว่าสิตอกบ่นี่
อืม
เออ
ต้องมีบุญนำเด้เฮ็ดอ่างอ่ะ
มันบ่ได้เฮ็ดง่ายๆเด้
แม่นต้องเป็นอันนี้นำ คนบ่ดีเฮ็ดอ่างเราบ่ได้
นี่ดีเฮานี่ได้เฮ็ดเองโลดเฮาเป็นคนดีเนาะ
อุ้ยสิแม่นมึงเก่งเนาะสิเฮ็ดเอง
สิ สั่งเอานะแต่ว่าคันคือเฮ็ดเองคือวางบ่เป็นดอก งามเนาะเบิ่งพี่น้อง
เฮ็ดเองบ่มีไผเฮ็ดได้เด้อ
เก้าเศียร
เบิ่งคนอยู่นี่แล้วนั่น
พี่นุ่นเด้
โอ้ยแล้ว
จวดมือเดียวจะเล่า พี่นุแล้วจวดมือเดียวเท่านั้นล่ะ
สุดปัง
ข้าสั่งเอาไปเบิ่งรูปแม่
เรือนเศรษล้านเรือนเศรษฐีบารมีปู่นะคะ
ใครสนใจพญานาคนะคะไปบูชากับพี่วันได้เลยมาสิ
เนตพุ่นแล้วไปเบิ่งอยู่ บ้านอันตาลพุ่นแล้ว
บารมีปู่ของจริง
อ่างไหมพวกเขาเจ้าเฮ็ดอ่างพวก
เบิ่ง เก้าเศียรพี่น้อง เฮามันคนมีบารมีเฮาก็ต้อง
ที่ลูกค้าอยู่ตาดอะเขาเอาไปคนนึง แล้วก็เนี่ยแหละ
ผู้ใดว่างใครว่างมาเลยนะคะ
เพราะว่าองค์นี้ใส่เวลาเฮ็ดแบบโดน
มาไหว้ปู่เดี๋ยวเฮ็ดอันนี้แล้วก่อนเฮ็ดบ่แล้วก่อนที่ให้ไหว้นำอยู่ดอก
โอ้ปัตตานีล่ะถ้าสมมุติมันเฮ็ดอ่างขึ้นแล้วมันไล่สด
เฮ็ดนี่มันบ่เฮาเอาไปจังเอาออกมาจังซี่บ่
แม่นเพราะว่าเหนือทางนั้นใต้
ไปแล้วจ้าทุกคน
เหนือเขาว่าใต้ อย่าฝั่งลบไหลนะ
เฮงๆรวยๆค่ะวันนี้บ่ลบเด้ออะไรเนี่ย
เก็บไหลไว้
แป้งเรียกแป้ง
เพราะว่าเขาต้องหันสวนเลยสวนลับเลย
เรียกแป้งปู
ทางนี้มันก็บ่ได้เราได้เนาะมัน
แป้ง590 บาทค่ะ
ต้องถ้าเกิดว่าหันเอียงบ่ได้ก็เอียงถ้าคนพ่น
มูให้สุดและหยุดที่คำว่ารวย
น้ำเท่านั้นล่ะ ปัง
ฮานอยลาวจัดไปวันนี้